ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda นะครับในการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด สอง รุ่น นั่นก็คือ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ของปี สองพันสิบหก ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Honda ได้มีการแนะนำ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ที่งาน อีคมา Show สองพันสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา และในครั้งนี้นะครับได้มีการเปิดตัวมือทั้งเราอย่างเป็นทางการที่งาน Bangkok Motorbike Festival ครั้งที่ แปด นะครับ และได้มีการวางราคารุ่น CBR หกห้าศูนย์ เอฟ อยู่ที่ สามแสนสามพัน บาทนะครับ แพงขึ้นกว่าเดิม สามพัน ขณะที่ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ Sport Naked นั้นนะครับ ราคาแพงขึ้น สามพัน บาทเช่นกันนะครับ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท โดย CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นมีทั้งเฟรมสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นในภาพขณะนี้นะครับ และก็มีเฟรมสีขาวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งในวันเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานั้นนะครับมีเพียงแค่เฟรมสีแดงเพียงคันเดียวเท่านั้น ขณะที่เฟรมสีขาวไม่มีโชว์แต่ประการใด ดังนั้นนะครับวันนี้จึงนำมาให้ดูกันว่าเฟรมสีแดงของ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นมีความสวยงามมากแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเฟรมสีขาวแล้วก็ปีเก่านะครับที่ผ่านมา ย้อนหลังกลับไปนะครับในช่วง สอง ปีที่แล้วก็คือที่งาน Motor Expo สองพันสิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับได้มีการเปิดตัว CBR หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งนั้นนะครับได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจองถล่มทลายทำสถิติยอดจองบิ๊กไบค์สูงที่สุดในงานนะครับ โดยทั้งสองรุ่นนะครับมีจุดเด่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงบล็อกใหม่นะครับที่ได้มีการพัฒนาขึ้นในเมืองไทยของเราและส่งออกไปขายอย่างทั่วโลก และก็วางราคาที่เหมาะสมไม่แพงเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับนะครับคู่แข่ง สอง สูบเรียงอย่าง Ninja หกห้าศูนย์ และ อี อาร์ หก เอ็น แล้วทำให้เห็นชัดเจนว่าทั้งสองรุ่นของ Honda นะครับ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นมีพละกำลังที่เหนือกว่า มีซุ้มเสียงที่เร้าใจกว่า จึงไม่น่าแปลกใจว่ายอดจับจองยอดขายตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาของทั้งสองรุ่นนะครับได้ทำตัวเลขการขายอย่างเป็นกอบเป็นกำ ขณะเดียวกันนั้นนะครับทั้ง อี อาร์ หก เอ็น และ Ninja หกห้าศูนย์ ยอดขายลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งหลายคนนั้นหนีขึ้นไปเล่นตัว แซด แปดร้อย ที่มีราคาแพงกว่า สี่ สูบเรียงเช่นกัน และมีพลังแรงม้าพลังอัตราเร่งที่เหนือกว่าทั้งสองรุ่นของ Honda แต่ก็มีราคาที่แพงกว่ากันถึงเกือบเกือบ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว สำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นก็มี สอง แบบให้เลือกครับ ทั้งเฟรมสีแดงและเฟรมสีขาว สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าทั้ง CBR หกห้าศูนย์ เอฟ เฟรมขาวนั้นนะครับจะมีล้อหน้าสีดำล้อหลังสีขาว เช่นเดียวกับตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ครับ โดย Honda จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเร็วที่สุดนะครับก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ อย่างช้าก็คือต้นเดือนมีนาคมที่จะมาถึงครับท่านที่สนใจนะครับไปชมตัวจริงกันได้ที่โชว์รูม Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ โดยราคาของตัว CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นอยู่ที่ สามแสนสามพัน บาท และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้น ส สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท และคันนี้นะครับก็คือ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ Tricolor เป็นสีของปี สองพันสิบห้า ปีนี้นะครับ สองพันสิบหก ยังมีจำหน่ายอยู่ เพราะว่าเป็นสีที่มีคนนิยมมากที่สุดก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับสี Tricolor คันนี้จะยังคงจำหน่ายต่อไปในปีนี้ โดยวางราคาเท่ากันนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่า คาวาซากินั้นจะมีเครื่องยนต์สี่สูบเรียงออกมาตอบโต้ Honda หรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่ากระแสข่าวยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ